เราจะพาดูอีลอกข้าวกี่อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ต้นใหญ่สูงท่วมหัวเลยนะคะ อีลอกข้าวกี่ถ้าหลายปีไปเขาจะต้นใหญ่สูง ต้นใหญ่สูงท่วมหัวเลยนะคะ ลำใหญ่มหึมาเลยนะคะ อีลอกหรืออีลายอีลอกข้าวกี่ ทางนี้เป็นอีลอกดอกหอม ปลูกไว้ใต้ต้นไม้นะคะ เราทำโคกหนองนาจะไม่เสียสถานที่ทิ้งนะคะ เราจะปลูก อีลอก อีลาย บุกหวาน ดอกกระเจียว ต้นกระชาย ไว้ใต้ต้นไม้ จะไม่เสียที่เลยนะคะ ต้นใหญ่สูงมากใหญ่มาก อีลอกข้าวกี่นะคะ เราทำโคกหนองนาเราจะต้องใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใต้ร่มไม้ นี่คืออีลอกหางควาย อีลอกหางควายเป็นใบอย่างนี้ ข้างๆกันก็เป็นบุกหวาน ทิวแถวมานี้ก็เป็นอีลอกหางควาย อีลอกดอกหอมกำลังจะติดเมล็ด กำลังเป็นดอกนะคะ อีลอกหางควายเราจะปลูกใต้ต้นไม้ไปเรื่อยๆตรงไหนมี ร่มไม้เราก็จะปลูกเขาชอบแดดมั่งร่มมั่งนะคะ อีลอกหางควายนะคะ แดดมั่งร่มมั่งเขาอยู่ได้นะคะ ปลูกต้นยางนาปลูกต้นสักนะคะ นี่ก็อีลอกหางควาย อีลอกดอกหอมปลูกเป็นกอๆเลยนะคะกอหนึ่งใส่4-5 ต้นได้เลยเขาจะอยู่ร่วมกันได้นะคะ อยู่ด้วยกันได้เป็นกอๆเลย เราปลูกตามทิวแถว ใต้ร่มไม้ไปหมดเลยนะคะ ไม้ตะเคียนไม้ มะฮอกกานี ข้างล่างก็คือ อีลอกนะคะ อีลอกหางควาย ปลูกเป็นทิวแถวไปเลย ป่ากล้วยก็ปลูกได้นะคะ ฝั่งขวามือเป็นป่ากล้วย ด้านขวามือเราก็ปลูก อีลอก ขอให้มีร่มมั่งแดดมั่งเขาอยู่ได้นะคะ งามมากเลยนะคะ ถ้าปลูกอย่างอื่นเขาก็จะอยู่ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเป็นพืชชนิดนี้เขาชอบแดดมั่งร่มมั่ง ถูกกันมากนะคะ ผักหวานป่านะคะ ชอบเขาชอบอย่างนี้นะ แดดมั่งร่มบ้างนี่เขาชอบโอ้โห อีลอกหางควายใหญ่นะคะ เราจะกลับมาดูทางป่ากล้วยนะ นี่ก็อีลอก หางควาย พาชม โคกหนองนานะคะวันนี้ พาชมป่าอีลอก อีลอกหางควายอีลอกดอกหอมอีลอกข้าวกี่ใหญ่ เขาจะอยู่ตามป่าแดดมั่งร่มมั่งธรรมชาติเขาชอบอย่างนี้นะคะ ป่ากล้วยก็อยู่ได้ ไม้ป่าเขาก็ชอบ อีรอกหางควายเยอะเลย อย่างงามเลยนะคะ ปลูกเป็นทิวแถวไปตามข้างต้นกล้วยนะคะ บางคนถามว่ามีสวนกล้วยปลูกได้ไหม ปลูกได้นะคะ เขาชอบแดดมั่งร่มมั่งลำไรนี้เขาชอบนะ แล้วก็ปลูกข้างๆต้นกล้วยไปเลยนะคะ ต้นมะละกอ ข้างล่างคือบุกหวานเอยอีลอกเอยนะคะ อยู่ด้วยกันไปเลยนะคะ มีทั้งอีลอกหางควาย บุกหวาน อีลอกเป็นพืชล้มลุก อีลอก3ชนิดที่เรามีเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ อีลอกดอกหอม เขาจะขึ้นใบอ่อนต้นอ่อนให้เรากินตอนเดือนมีนาปลายเดือนมีนา ถ้าฝนมาเร็วปลายเดือนมีนาเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดือนเมษาขึ้นเยอะแล้วนะคะ คือต้นอ่อนของอีลอกดอกหอม เราจะได้เก็บกินต้นอ่อนของอีลอกดอกหอมตอนเดือนมีนาเมษานะคะ ดอกอีลอกหางควายหรืออีลอกคันหอก ก็จะขึ้นดอกมาเดือนเมษาพฤษภานะคะ จะขึ้นคันหอกมาให้เรากินนะคะ แต่อีลอกข้าวกี่เดือนมีนาเมษาเขาจะขึ้นเป็นข้าวกี่ให้เราเก็บพันธุ์เมล็ดนะคะ เราก็จะเก็บเขาไว้เก็บพันธุ์เก็บเมล็ด แต่ลำเขาลำก้านข้าวกี่เขาเอาไปแกงได้นะคะ ให้เมล็ดเขาแก่ ให้เมล็ดเขาสีเหลืองก่อน เราเก็บเมล็ดสีเหลืองเขาไว้มาปลูกลำต้นเขาแกงได้ต้มน้ำคันทิ้งต้มให้สุกแล้วนำมาแกง อร่อยมากนะคะ เดือนมิถุนากรกฎาจะขึ้นมาเป็นลำต้นแบบนี้ เป็นอีลายนะคะ อีลอกข้าวกี่ออกตอนเดือนเมษายนนี่คือออกเป็นข้าวกี่พฤษภามิถุนากรกฎาจะขึ้นมาเป็นอีลายเป็นลำต้นลายอย่างนี้ แล้วอีลอกดอกหอมก็จะออกดอกเดือนนี้นะคะ อีลอกดอกหอมจะออกดอกมาให้เรากิน จะออกดอกเดือนพฤษภา เดือนพฤษภาเขาจะออกดอกอย่างนี้ แต่ตอนนี้ดอกเขาแก่แล้วเริ่มจะติดเมล็ดแล้วนะคะ อีลอกดอกหอมจะขึ้นให้กินทั้งต้นทั้งดอก เวลายาวนานกว่าเพื่อนนะคะ ผลดีของเขาคือขยายพันธุ์ได้เร็ว ติดเมล็ดดี ขยายพันธุ์ได้ไว คืออีรอกดอกหอม ประโยชน์ เวลาขึ้นให้กินจะไม่พร้อมกัน ถ้าเราปลูกทั้งสามสายพันธุ์ เราจะมีอีรอกกินหลายนานนะคะ อีรอกกินระยะเวลาจะหลายเดือนนะคะ เขาเป็นพืชล้มลุก ตุลาเริ่มพฤศจิกาธันวาเขาจะเริ่มยุบนะคะ เขาจะเริ่มแห้ง แห้งตายไป ลงเป็นหัวอยู่ในดินนะคะ มีนาเมษาของปีถัดไปฝนมาเขาก็จะแทงขึ้นมา เขาจะเป็นพืชล้มลุก เขาจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ บางคนไม่รู้ ซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกแล้วเห็นเขาแห้งตาย คิดว่าตาย คิดว่าเขาไม่รอดไม่ใช่นะคะ เขามีหัวอยู่ในดิน เขาเป็นพืชมีหัว ปลูกง่าย ตายยาก พืชมีหัว ค่ำแล้วเนาะมองจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ <laughs> มาถ่ายทำคลิปตอนค่ำนะคะ มืดเลยนะ มืดมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ <laughs> เราจะปลูกใต้ต้นมะม่วง ดอกเขาอย่างใหญ่อย่างงามเลยนะคะ ดอกหอมนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ ใต้ร่มไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆออกดอกออกเม็ด เราขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ขยายพันธุ์ได้เร็วมาก คืออีรอกดอกหอมนะคะ สุดยอดของอีรอกนะคะ ใครทำโคกหนองนาเราขอแนะนำเลยนะคะ พืชเศรษฐกิจตัวนี้ปลูกง่ายตายยากไม่ต้องการอะไรมากมาย ไม่มีศัตรูพืชนะคะ ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องใช้สารเคมี เรามีปุ๋ยขี้วัวขี้ควายใส่ให้ เรามีปุ๋ยเคมีก็ใส่ได้เขาก็ชอบนะคะ ใช้สูตร15 15อย่างงามเลยนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ มาพามาชมดอกสวนอีรอกกันนะคะ